เป็นแล้วกูจะเชื่อใจมึงได้ยังไงมึงเชื่อกูนะกูโดนจนซี้กับพี่หน้าห้องแล้วถ้าผอ.รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันผอ.เอ้า ไอเดวิดตกม้าตายแค่เรื่องไม่เป็นเรื่องนั่นหรอแล้วคือไงอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้รักกันแล้วเหรอไอ้ไบร์ทไปเซ็นใบที่35ให้มันจบๆแล้วไปเรียนได้ละนี่ทันบนหรือใบเสร็จชานมไข่มุกวะเนี่ย ไปเตรียมรับไอ้เดวิดน้องใหม่ด้วยนะสงสัยอยากเปลี่ยนสายงานเนี้ยประวัติเสียแน่อย่าทำเพื่อนผมปล่อยมันไปจาน เดี๋ยวนี้ปกป้องกันด้วยเว้ยอยู่ด้วยกันนานๆระวังโดนคดีสมรู้ร่วมคิดไปด้วยนะเดวิดไอ้ไบร์ทมันไม่ธรรมดามึงก็รู้ไอ้ไบร์ทช่วยกูด้วยกูยังอยากเป็นประธานนักเรียนเขาบีบเราทุกทางเลยอะใจเย็นใจเย็นถึงเวลาที่เราต้องเริ่มแล้วอะไอ้เดวิด คนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้ใจเย็นครับจารย์เกมนี้เพิ่งเริ่ม